ค่ะ
ครับอาจจะมีตระกูลเป็นมาแล้วก็จะมีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับอันนี้ทางการแพทย์ก็ยอมรับตัวนี้แล้วอันที่สองก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมอาจจะเกิดตั้งแต่ในครรภ์นะครับว่ามันเกิดมาแล้วมาเป็นเด็กออทิสติกจะเป็นมาตั้งแต่ในครรภ์เกิดมาแล้วก็เป็นออทิสติกเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพียงแต่ว่าเฮาเบิ่งบ่ทันฮู้พอคลอดออกมาเบิ่งบ่ออกว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นออทิสติก
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าพ่อแม่สังเกตนี่ก็จะฮู้เร็วอยู่ค่ะเพราะว่าวิธีสังเกตง่ายๆก็ดูจากพัฒนาการถ้าเด็กน้อยที่ว่าเริ่มเริ่มจะเว้าอ้อแอหรือจะเลี้ยวเบิงสิ่งของต่างๆหรือว่าจะฮ้องหาแม่จังซี่ธรรมดานี่เด็กน้อยปกติควรจะแสดงอาการแบบนี้อายุเท่าใด
ค่ะ อืม
ถ้าถ้าพ่อแม่ที่มีความรู้เนี่ยเพิ่นก็จะเช็คตามพัฒนาการ
ค่ะ
ซึ่งเด็กน้อยทั่วโลกนี่จะมีพัฒนาการพื้นฐานคล้ายๆกันเลยใกล้เคียงกันมากบ่ค่อยผิดปกติหลายก็ใส่หลักของการจับพัฒนาการนี่เป็นตัวตั้งก็ได้อาจจะฮู้พ่อแม่ที่สังเกตดีอาจจะหกเดือน
ค่ะ
ขวบหนึ่งสิก็อาจจะรู้หรือว่าเริ่มสังเกตว่าลูกเป็นบ่นะคะแล้วหรือสองเดือนสองปีสามปีสิถ้าผู้ใดสังเกตหน่อยหรือว่าเป็นคนอาจจะบ่คิดหยังหลายนี่ก็อาจจะฮู้ซ่า
ค่ะ ค่ะ
บางคนจนใหญ่แล้วพ่อแม่จึงหูก็มีค่ะจะขึ้นอยู่กับผู้ปกครองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างจังว่าเลยอยากให้เวทีชุมชนเฮานี่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันจะได้ แลกเปลี่ยนแล้วก็ค่อยสังเกตเด็กน้อยเพราะว่าถ้าเฮาหูเร็วนี่การซอยเหลือนี่จะจะสามารถซอยได้หลาย
ก็คือมีโอกาสหายเป็นปกติได้บ่คะ
ค่ะก็ไม่ถึงกับปกติแต่แต่ว่าก็จะซอยให้เด็กน้อยนี่ดูดีดูแล้วสามารถปรับตัวได้ก็สิคือเด็กน้อยทั่วไปสามารถที่จะเรียนได้ทำงานได้เรียนจนฮอดมหาวิทยาลัยสามารถจะมีชีวิตอยู่คือคนอื่นทั่วไปบางคนบ่ฮู้ฮอดว่าเด็กน้อยเป็นออทิสติกก็มี
ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติได้รับการซอยเหลือโดยเร็วนะคะแต่ว่าปัญหาบางอย่างก็มียังในโตเขาเพราะว่าบ่แม่นแค่ว่า ไม่บ่เว้าอย่างเดียวหรือไม่มีปัญหาทางการสื่อสารเด็กน้อยบางคนก็บ่มีหลังจากได้รับการซอยเหลือแล้วก็เว้าฮู้เรื่องก็มีค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ในเรื่องคือมันจะขึ้นอยู่กับปัญหาของเขาแต่ละอย่างปัญหาบางอย่างอย่างเช่นปัญหาของเรื่อง การมีปฏิสัมพันธ์สังคมกับคนอื่นบางทีบ่เข้าใจว่าเป็นอย่างคนนี้ถึงแสดงพฤติกรรมแบบนี้การแสดงของออกของเขาอาจจะบ่เหมาะสมเพราะว่าเขาบ่เข้าใจคนอื่นแต่ว่า ถ้าได้รับการปรับตัวได้รับการซอยเหลือในด้าน เทคนิคต่างๆแล้วเขาก็สิฮู้จักเองนะคะอันนี้ก็ก็จะขึ้นอยู่กับการซอยเหลือนำค่ะ
อืม ค่ะท่านผู้ชมคะ ลักษณะของเด็กออทิสติกค่ะท่านวิทยากรทั้งสองท่านทั้งดรอาคมและก็ดรสมพรค่ะเว้าให้พี่น้องได้ฟังหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ คำว่าเด็กเอ๋อกับออทิสติกมันคืออันเดียวกันบ่คะ คือภาษาชาวบ้านเขาว่าเออเป็นเอ๋อเป็นเออเจอเป็นหยังไปสิค่ะ
อ๋อ คนคนละอย่างเลยครับออทิสติกกับออทิสติกเออนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาอ่อนแต่ว่าเด็กออทิสติกอาจจะมีอาการปัญญาอ่อนแทรกซ้อนขึ้นมาก็ได้
คนละอย่างเลยค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าออทิสติกนี่เป็นอีกคนละโรคคือคนละอาการ
ค่ะ
นะเออนี่ก็เป็นโรคปัญญาอ่อนเลยนะครับเป็นอาการปัญญาอ่อนซึ่งเกิดมา
โอ้ คือบ่สามารถที่มีพัฒนาการค่ะปัญญาอ่อนนี่มันจะ
ซอยได้ระดับหนึ่งนะคะถ้าส่วนมากสมองก็จะมีปัญหาทางด้านสติปัญญาเนาะค่ะเนาะแต่ที่นี่เด็กน้อยในขณะเดียวกันคนที่มีปัญหาบางบางเทื่อปัญหาคนผู้หนึ่งอาจจะมีหลายปัญหาเป็นออทิสติกแล้วก็ยังเป็นเออพร้อมสิก็มีค่ะ
ค่ะ อื ม
มีเป็นสองอย่างในผู้เดียวกันก็มี
ค่ะหากว่าเทียบระหว่างเออกับออทิสติกนี่อันใดดีกว่าค่ะ
ที่จริงมันก็เทียบกันแบบนั้นก็คงบ่ได้แต่ว่าแต่ว่าออทิสติกนี่สามารถที่เรียนรู้ได้บางที่สติปัญญานี่อาจจะ
ค่ะ อ๋อ
ไอ คิว สูงกว่าคนปกติอีกก็มีนะครับ
ค่ะ
เขามีอยู่สามระดับนะครับ
ค่ะ
พวกที่ ไอ คิว สูงนี่เขาเรียกว่าเป็นพวกแอสเพอร์เกอร์นะเป็นอาการ
ค่ะ
Asperger syndrome ก็คือ
อืม
มีความสามารถทางสติปัญญานี่สูงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์
ค่ะ
ถ้าเขาจะเรียนหนังสือนี่บางที่อยู่ๆก็อาจจะลุกไปลุกมาบ่มีความอยู่นิ่งความอารมณ์ปั่นป่วนแปรแปรปรวนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องสมองเขานี่เรียนได้เหมือนเด็กปกติหรือเก่งกว่าเด็กปกติอีกมีอันนี้เขาเรียกว่าพวก
โอ้ค่ะ
high functioning นะครับพวกกลางๆก็มีครับประมาณกลางๆก็
ค่ะค่ะ มีหลายขนาดมีหลายรุ่นหลายระดับ
คือคือความสามารถขนาดกลางๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะอยู่กับสังคมได้เรียนรู้กับ ปกติได้เหมือนกับคนทั่วไปแต่เพียงจะมีอาการทางออทิสติกนะครับ
ค่ะ
ที่ที่เป็นปัญหามาบล็อกความการการเรียนรู้ของเขา
ค่ะ
ครับ
ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ดรอาคมกับดรสมพรบอกไปนะคะว่าเด็กออทิสติกเนี่ยก็จะบ่มักเว้าบ่มักคุยหรือว่าอาจจะบ่สนใจประเด็นนี้มันจะมีปัญหาว่าถ้าเด็กเด็กที่เป็นใบ้แต่กำเนิดจังๆค่ะเขาเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆลักษณะนี้เขาจะสังเกตได้จังไดคะ
ค่ะก็มีจะมีวิธีการสังเกตอยู่ค่ะก็คือเราต้องทดสอบการได้ยินเสียง
อ๋อ
จริงๆการทดสอบการได้ยินเสียงนี่ก็สามารถตรวจได้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัย
ค่ะ
เด็กน้อยนอนหลับอยู่นี่ไปให้คุณหมอตรวจนี่คุณหมอก็จะตรวจได้ว่าเด็กได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องสามารถสังเกตได้ง่ายๆเวลาเขาไปอยู่ข้างข้างหลังสินะลังเทื่อเขาก็หรือเฮ็ดเสียงดังๆหรือหยังสินะค่ะถ้าเด็กน้อยหูหนวกสิเพิ่นก็สิบ่ได้ยินแต่เด็กออทิสติกบางเทื่อก็ได้ยิน
ค่ะ
เเขาได้ยินอยู่แต่บางเทื่อเขาบ่สนใจ
อื ม คือบ่ตอบรับบ่เอ่อบ่ตอบสนอง
ค่ะเขาบ่ตอบรับค่ะบ่ตอบสนองในเรื่องของของที่ว่าคนอื่นแต่ว่าพอเขากระตุ้นหลายๆนะคะหมายถึงว่าเขาก็จะเริ่มตอบสนองมันจะขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีเพราะฉะนั้นวิธีสังเกตง่ายๆคือว่าจริงๆเราเด็กน้อยออทิสติกเนี่ยบ่ได้มีปัญหาแค่เรื่องบ่เว้าเรื่องสังคมแต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ประสาทสัมผัสนำเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆนี่ต้องได้รับแก้ได้รับการแก้ไขเทละอย่าง
ค่ะ
และความบกพร่องนี้บ่ได้ บ่คือกันจะบ่คือประเภทอื่นๆอย่างอย่างคนหูหนวกนี่ถ้าว่าหูหนวกสนิทไปเลยกะเว้าบ่ได้แน่นอนหรือว่าเว้าได้น้อยมากต้องใส่ภาษามือแต่ว่าเด็กน้อยออทิสติกนี่ถ้าฝึกเว้านะคะโดยใช้เทคนิคอาจจะใช้ภาพใช้หยังสินะคะเพราะเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นสิเว้าออกมาเลยเพราะเพิ่นเริ่มเว้าได้เพิ่นก็จะเว้าต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าเพิ่นพูดได้อย่างเงี้ยเพิ่นก็สิสามารถเขาเรียนหนังสือนำคนอื่นได้จังซี่นะคะ
โอ้ ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะที่ที่แตกต่างจากเด็กใบ้เด็กหูหนวกเนาะค่ะหรือว่าเด็กเออ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
คือคือเด็กออทิสติกนี่ต้องที่ที่ผมได้เรียนว่าต้องรักษาหรือว่าได้รับการบำบัดตั้งแต่น้อยเพราะว่า เขามีโอกาสที่จะพัฒนาได้
อืมค่ะค่ะ
ได้ดีกว่าเด็กเออที่ว่า
ค่ะ อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็คือโอกาสที่จะพัฒนาเป็น
ครับ ครับ คือเขาต้องแก้อาการออทิสติกของเขา
ค่ะ
อาการไม่ว่าความบกพร่องทั้งด้านการพูดความบกพร่องทางด้านอารมณ์พฤติกรรมต่างๆนี่ต้องอาศัยวิธีการแก้นะครับทางการศึกษาทางการแพทย์หรือบางอย่างอาจจะต้องใส่ยานะครับนี่ก็
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดถ้ารู้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยต้องให้ไปหาหาแพทย์แล้วก็หาวิธีบำบัดรักษาอย่าปล่อยทิ้งไปเพราะว่าเขาจะเสียโอกาสเมื่อโตขึ้นมาในเว้าบ่ได้เรียนบ่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องให้เว้าพยายามให้เว้าได้การเว้านี่มันมีหลายหลายอย่างที่ต้องเกี่ยวของเช่นว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยของเขาจะมีหลายอย่าง
ค่ะ
ต้องได้รับการฝึกนะครับ
ค่ะอาจารย์คะมีสายโทรศัพท์เข้ามา